เกียร์ออโต้เก้า speed ข้อดีดีเซลคือทนจัดประหยัดสุดนั่นเองนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยทำสี บ่งบอกถึงว่าไม่เคยเคลมประกันมาเลยอย่าว่าแต่ชนเลยแค่โดนสะเก็ดหินยังไม่โดนเลยนะครับรถใหม่เตรียมกลมมาห้าล้านบาทคันนี้สุดคุ้มอย่างแน่นอนประหยัดไปเบื้องต้นประมาณสามล้านบาทเดี๋ยวผมพาดูก่อนว่าคันนี้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ผมมีรถ เอส ยู วี หรือว่า Crossover สุดหรูจากค่ายดาวสามแฉกนะครับรุ่นนี้เป็น Mercedes-Benz GLE สองห้าศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลครับผู้ชมครับเกียร์ออโต้เก้า speed ข้อดีดีเซลคือทนจัดประหยัดสุดนั่นเองนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ สองพันหนึ่งร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ แปดจุดหก วินาที top speed ทำได้ถึง สองร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจะพาไปดูว่า Mercedes-Benz คันนี้มีความดีมีความหรูหรายังไงรถใหม่ท่านผู้ชมครับ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเปิดตัวในตอนปี สองพันสิบห้า คันนี้จดปี สิบหก นะครับรถใหม่เตรียมกรมมาห้าล้านบาทคันนี้สุดคุ้มอย่างแน่นอนประหยัดไปเบื้องต้นประมาณสามล้านบาทเดี๋ยวผมพาดูก่อนว่าคันนี้สีขาวนะฮะสีขาวรูไซส์สวยมากๆนะนี่คือขุมพลังเครื่องยนต์ของเขา นะครับห้องเครื่องยนต์ออกแบบได้สวยงามลงตัวมาก นะครับ นี่คือ เครื่องยนต์ดีเซล นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซีเทอร์โบคู่พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเกียร์อัตโนมัติเก้า speed สองร้อยสี่แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สามพันแปดร้อย รอบคือรอบต่ำพูดง่ายๆนะฮะแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นี่คือข้อดีเขาฮะ torque มาที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เองนะฮะเพราะฉะนั้นเองเราวิ่งอยู่ร้อยหนึ่งรอบเครื่องอยู่แค่พันพันกว่ารอบเองเพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันนะและที่สำคัญนะตามมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่ต้องให้ดูรถดูรถแพงนี่คือน็อตฝากระโปรงไม่เคยทำสี บ่งบอกถึงว่าไม่เคยเคลมประกันมาเลยอย่าว่าแต่ชนเลยแค่โดนสะเก็ดหินยังไม่โดนเลยนะครับ อ่าสติกเกอร์คานหน้ามาตรฐานอุตสาหกรรมสติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบ นะครับคันนี้สวยมากๆและที่สำคัญเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวด้วยไฟ Daytime Running Light ไฟหน้านะครับที่ไฟอัจฉริยะเลี้ยวตามพวงมาลัยให้มาครบอยู่แล้วสำหรับเบนซ์รุ่นนี้นะครับระบบเบรกระบบป้องกันการชนระบบ cruise control นี่ถือว่าให้มาครบล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นขอบยี่สิบ สอง สี่เอ่อสองหกห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบนี่เป็นล้อแม็ก ติดรถเลยนะครับขอบยี่สิบที่ให้มานะ คันนี้ติดพลาสติกกันรอยมาด้วยเวลาโดนเล็บโดนอะไรก็จะมีรอยเขาก็ติดแผ่นพลาสติกกันรอยมาให้พลาสติกใสนะครับด้านในเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาล นะครับเบาะหนังแท้สีน้ำตาล มีลายไม้ นะฮะหรูหราเข้า กับ เบาะสีน้ำตาลเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโล หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับรถปี สองพันสิบหก ก็รถแปดปีปีหนึ่งก็อยู่แค่หมื่นนิดๆเองนะครับแปดปีแสนกิโลนะครับปีละประมาณหมื่นกิโลเองนะครับ ชอบที่ลายไม้แผงประตูนะลายไม้นี่เข้ากันมากนั่งสะดวกสบายนะครับเป็นรถ เอส ยู วี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์เมติก นะไปได้ลึกไปได้ไกลกว่า ฝนตกน้ำท่วมแล้วก็ไปได้รถเก๋งไปไม่ได้ของเราตัวสูงนี่ไปได้อยู่แล้ว โฟร์เมติก นะฮะ ประตูหลังเป็นไฟฟ้านะ จี แอล อี สองห้าศูนย์ ดี นะ ประตูหลังเป็นไฟฟ้า นะประหยัดมากๆนะฮะประหยัดจากรถใหม่เยอะ ด้านหลังเราก็สามารถเก็บของใส่ของเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวจะเปิดฝาท้ายดูพลาสติกยังไม่แกะแล้วตรงนี้นะฮะ ในยางไหลไม่เคยใช้ เครื่องมือไม่แรงยังไม่เคยลงพื้นด้านหลังก็สามารถเก็บของซ่อนไว้ด้านหลังก็ได้นะครับใส่ของเพิ่มได้นะฮะตัวนี้เป็น ตะข่ายไปเก็บของใส่ของ นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็ดไฟฟ้าโอเค รถไม่มีรอยไม่มีตำหนินะครับขัดเคลือบแก้วมา Ultra Glass Coating นะครับของทรีบอลนะมาตรฐานอุตสาหกรรมกระจกนะครับมีสติกเกอร์มอกรอบคันนะฮะนี่บอกว่ารถคันนี้ประกอบในประเทศไทยนะครับรถใหม่เปิดตัวสี่ล้านเก้านะครับในประเทศไทยก็อาจจะมีราคาลดลงมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่คันนี้สบายใจได้ว่ารถไม่เคยทำสีเลยนะฮะจดทะเบียน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับห้าสิบเก้า ปี สิบหก ปี ยี่สิบสี่ ก็แปด ปีเหมือนที่ผมเรียนนะครับประหยัดนะครับจากรถใหม่ไปประมาณสามล้านบาทคุณผู้ชมครับคันนี้ขายราคาพิเศษจริงๆนะครับ สมรรถนะสูงอย่างนี้ประหยัดน้ำมันอย่างนี้นะครับ คุ้มค่าไปสามล้านบาทเหลือแค่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นถ้าสนใจเป็นของโทรหาผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า มีรถคันเก่านะฮะอยากจะเปลี่ยนอยากจะแลกก็ได้อยู่ที่ไหนในประเทศไทยอยากทำสัญญาเงินผ่อนให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะครับสนใจรถยนต์มือสองคุณภาพที่เราคัดสรรมารถดีๆที่อยากให้ท่านได้เป็นเจ้าของ ส่งให้ถึงที่บ้านทั่วไทยให้ช่างให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่ารถที่ซื้อไปไม่แท้สภาพดีเหมือนที่ผมเรียนไหมถ้าโอเคดีก็ซื้อถ้าไม่ดีก็ส่งคืนได้รับประกันความพอใจขอบพระคุณที่ติดตามรถยนต์มือสองคุณภาพมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ